ปัจจุบันเนี่ยผมใช้รุ่น Himalayan 411 เป็นรุ่น gen ก่อนหน้าที่จะออกตัวใหม่ 450 ต้องบอกว่ารักเลย ผมชื่อพี่อู๊ดครับ ก็เป็นอาจารย์อยู่ที่โรงเรียนตำรวจครับ คือต้องบอกว่าตัวเราเนี่ยเป็นสาย touring adventure ไม่ใช่ touring ปกติ คือต้องเป็น touring ที่ไปได้ทั้งทางดำได้ สายทางดินทางป่าได้ประมาณนี้ครับ ผมชอบเนาะของศูนย์บริการเรียนรูปแบบของ Royal Enfield นะครับ มีความรู้สึกว่าเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ เราไม่ใช่แค่จ่ายค่าซ่อมแซมรถ ค่าบำรุงรักษารถนะครับ เราได้ ความรู้สึกว่าเรารู้สึกมีความอยากที่จะเข้ามา รู้สึกอยากจะมาดูสินค้าใหม่ๆ รวมถึงสถานที่ที่เราได้รับการบริการเนี่ยมันรู้สึกมีความสุข ตั้งแต่มีอาหารให้รอกินเล่นนะครับ มีนู่นนี่นั่นได้พบปะพูดคุยกับลูกค้าท่านอื่นๆ หรือแม้แต่การบริการของพนักงานเนี่ยนะครับเป็นกันเองเป็นมิตรนะครับ ทีนี้ราคาที่เราจ่ายไปผมบอกเลยว่าถ้าเป็นราคาค่ารักษาของ Royal Enfield เนี่ย ไม่ได้แตกต่างหรือไม่ได้แพงกว่าเจ้าอื่นเลยครับผม